เอ่อเรื่องของการเลือกตั้งกับการหาเสียงแน่นอนมันต้องมีเรื่องการทำโพลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะได้พูดคุยกับอาจารย์ชาญวิทย์อริยวรนันท์รักษาการผู้อำนวยการซูเปอร์โพลเมื่อไม่กี่วันเนี่ยซูเปอร์โพลเพิ่งจะมีการสำรวจนะคะสำหรับกลุ่ม พรรคการเมืองน้องใหม่เปิดตัวนะก็สำรวจมาว่าอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราไปคุยกันกับอาจารย์ชาญวิทย์กันค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ชาญวิทย์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์ขอให้อาจารย์ช่วยอัปเดตการทำโพลครั้งล่าสุดกันหน่อยได้ไหมคะอาจารย์มีเรื่องของ
ได้ได้ได้ครับ
พรรคต่างๆแล้วก็ยังมีพรรคบรรดาน้องใหม่อะไรด้วยอาจารย์สรุปให้ฟังหน่อยว่าของซูเปอร์โพลล่าสุดผลออกมาเป็นยังไงบ้างคะ
ได้ครับก็จากโพลนะฮะล่าสุดนะครับ จริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าเราสำรวจมาหลายครั้งแล้วมีครั้ง
ค่ะ
ครับ
นี้เป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับ
ครั้งที่ไหนนะคะอาจารย์
ก็ ครั้งที่สี่แล้วครับครั้งที่สี่แล้ว
สี่ล่าสุดนี่ช่วงไหนคะอาจารย์
ใช่ เมื่อเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเองครับก็
สัปดาห์ที่แล้ว
อ่าสัปดาห์
ก็ได้ผลออกมา
ครับ
ที่แล้ว
ครับ
ค่ะค่ะเชิญต่อค่ะอาจารย์
ครับครับก็ล่าสุดนะครับ ครับผมก็ผลออกมาเนี่ยอย่างที่บอกว่าพรรคน้องใหม่เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าพรรคปวงชนชาวไทยเนี่ยก็ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับในในน้องน้องใหม่นะครับแล้วก็พรรค
ครับ
ค่ะ
เศรษฐกิจเนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับสอง
ครับ
อ่า
ส่วนไทยก้าวก้าวใหม่เนี่ยขึ้นมาอันดับสามนะครับอย่างที่บอกว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยเจอปัญหารุมเร้าเนี่ย เต็มที่อย่างที่บอกว่าต้องปัญหาโน่นปัญหานี่เยอะแยะไปหมดเหมือนกับเรือไททานิกอ่ะที่ตรงพุ่งชนภูเขาหิมะนะครับตอนนี้
ครับ ครับ ครับ
ก็ต่างคนต่างก็นะตกลงทะเลตอนนี้ต้องช่วยกันแล้วว่าจะทำยังไงนะครับ ทั้งน้องใหม่ก็อย่างที่บอกเขาแก้เฉพาะปมเฉพาะหน้าฉะนั้นฐานเสียงเนี่ยเขาแย่งได้เนาะบาง
ครับ
แย่งจากพรรคใหญ่ได้นะฮะ ตอนนี้อย่างที่บอก
อืม
ปัญหาไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจปากท้องอะไรเงี้ย
ครับ
นะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะ
ครับ
ก็อย่างที่บอกว่าท่านก็ทราบดีทั้ง จะมีเรื่องใหม่มาก็คือเรื่องของ อะไรก่อการร้าย
ครับ
ค่ะ
สงครามเองอะไรเงี้ยนะครับ จริงๆเดิมก็มีอยู่แล้วปัญหาเรื่องของปากท้องเนี่ยมันก็เยอะอยู่แล้วนะครับ
ครับ
อืม
ปัญหายาเสพติดสแกมเมอร์อะไรเงี้ยพวกนี้มันก็เป็นอันดับต้นๆซึ่งยังแก้ไม่ได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
เนี่ย
อืม
นะครับ
ครับ ทีทีนี้ทีนี้อาจารย์ในในโพลที่สำรวจเนี่ยนอกจากพรรคน้องใหม่ ประเด็นที่เราอยากจะโฟกัสเลยคือพรรคที่อ่าทางสำรวจมาอันไหนจะเข้าวินกันบ้างหนึ่งสองสามในในในส่วนของซูเปอร์โพลเอง เห็นตัวเลขอะไรยังไงช่วยอธิบายนิดหนึ่งครับ
ครับก็ยังเหมือนเดิมฮะหนึ่งถึงสี่ยังเหมือนเดิมเลยครับก็คือ พรรคสีน้ำเงินภูมิใจไทยนะก็ยังยังนำอยู่นะนี่อย่างที่บอกว่าตรงนี้เนี่ยด้วยกระแส นะครับอย่างที่บอกว่า
ครับ
เหมือนกับเนี่ยเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเหมือน เรือเนาะชนภูเขาน้ำแข็งแล้วเนี่ย
ครับ
ทางพรรคใหญ่เนี่ยก็มีเอ่อเขาเรียกว่าเสบียงเยอะหรืออุปกรณ์เยอะ เขาก็เติมทันทีเลยนะไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยก็ไปช่วยทันทีแต่นี้อย่างที่บอกว่าช่วยเนี่ยไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่าก็คือพูดง่ายๆว่า
ครับ
อ่าเหมือนคนว่ายน้ำในไออยู่ในทะเลเนี่ยก็โยนไปหมดทั้ง ไม่ว่าจะเป็นห่วงยางอาหารหรืออะไรเนี่ยมันจะได้ผลหรือไม่ได้ผลเนี่ยก็ก็เติมไปทั้งหมดนะ
ครับ
นะครับอย่างเงี้ยอย่างภูมิใจไทยก็ยังนำอยู่
ครับ
เพื่อไทยก็ตามมาอันดับสองนะพรรคประชาชนก็อันดับสามอยู่ในนี้สามพรรคใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งซึ่งซึ่งก็ต่างจากโพลที่อื่นเนาะโพลอื่นเนี่ยเราก็เราไม่ไม่ได้สนใจนะก็อย่างที่บอกว่าก็อาจจะได้อย่างอื่นที่ไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ
ครับ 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 ครับ
อันนี้เราเราเราเอ่อตามที่สำรวจครับ
ครับเอ๊ะการเก็บตัวอย่างของเรานี่เราเก็บเก็บแบบไหนยังไงเอ่ออยากทราบว่าโพลที่ออกมามันจะต่างสำนักอื่นอย่างเช่นสำนักอื่นเนี่ยคือเพื่อไทยเขาอยู่ที่สามแต่ว่าประชาชนอยู่ที่สองแต่ของโพลซูเปอร์โพลเนี่ยเพื่อไทยอยู่อันดับสองมันเพราะอะไรยังไงฮะ
ใช่เราก็กระจายไปทั่วประเทศเนื่องจากอย่างที่บอกว่า
ครับ
เราเราเนี่ยเป็นสถาบันการวิจัยอยู่แล้วนะครับเราก็มีเครือข่ายในการเก็บข้อมูลอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็กระจายไปทุกภาคฉะนั้นอย่างที่บอกเราจะไม่ไบแอสแล้วก็จะมี
อืม ครับ
เครื่องมือในการคัดกรองเหมือนกันเรื่องของการที่แบบว่าเหมือนจะไบแอสมามั่วมาอย่างเงี้ยเราเราจะคัดออกเหมือนกันนะครับเราจะมีวิธีของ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 ซูเปอร์โพลเอง
ครับ อืม ครับ
นะครับ
ครับ
อย่างที่บอกว่าบางผมได้ยินมาของหลายมีมีบางสำนักก็โดนโดนบอท โดนบอทบ้างโดนอะไรบ้างเนี่ยซึ่งทางเราเนี่ย
ครับ
เราป้องกันอยู่แล้วเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทางเราเนี่ยเป็นมืออาชีพในการทำวิจัยอยู่แล้วครับ
ครับ
อาจารย์นิดนึงโดนบอทหมายถึงอะไรคะ
อ๋อโดนบอทก็คือหมายถึงว่าเขาใช้ ระบบฮะก็คืออย่างเช่น พวก เอ ไอ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็มาตอบแบบสอบถามฮะก็คือแบบทิ้งดิ่งบ้างหรือว่าตอบแบบเข้าข้างตัวเองบ้างอะไรเงี้ย
ครับ
อะไร
อืม
คือการโจมตีนะฮะก็ก็ได้ยินมาเหมือนบางสื่อมันก็โดนแบบนี้
ครับ
ครับ
ที่ที่ครับเข้าใจฮะอาจารย์ทีนี้ประเด็นของคะแนนระหว่างพรรคอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามเนี่ยมันต่างกันเยอะไหมครับในการสำรวจของซูเปอร์โพลครับ
ตอนนี้อันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ย ยังไม่ต่างกันเยอะนะฮะต่างกันเล็กน้อยแต่อันดับหนึ่งอันดับสามเนี่ยยังครึ่งหนึ่งนะฮะตรงนี้
ครับ ครับหมายถึงว่าภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนเนี่ยต่างกันครึ่งหนึ่งเลยใช่ไหมฮะ
อืม
ครึ่งหนึ่งใช่ครับครึ่งหนึ่ง
ตัวตัวเลขเท่าที่เห็นนะอาจารย์ครั้งที่หนึ่งเนี่ยภูมิใจไทยแปดล้านสี่
ใช่ครับ
เอ่อพรรคประชาชนสี่ล้านห้าครั้งที่สามเนี่ยตัวเลขภูมิใจไทยเก้าล้านสี่โดยประมาณนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ประชาชนสี่ล้านเจ็ดอันอันนี้ตัวเลขนี้ใช่ไหมอาจารย์ที่เราคุยกันอยู่
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ่าแล้วพรรคเพื่อไทยอยู่ตรงกลางคือเพื่อไทยกับภูมิใจไทยเนี่ยจะไม่ต่างกันสักเท่าไหร่
ใช่ครับ
เอ่อภูมิใจไทย
ใช่ครับ
แปด ล้านกว่า เพื่อไทย เจ็ด ล้านกว่านี่ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สามเนี่ย
ครับ
เอ่อ ภูมิใจไทย เก้า ล้านสี่นะคะ เพื่อไทยประมาณ เจ็ดล้านเก้า
ครับ
แต่พรรคประชาชนเนี่ยเรียกว่า
ครับ
คือหายไปครึ่งหนึ่งเลยอ่ะอาจารย์
ก็เป็นไปได้ครับเพราะอย่างที่บอกว่ามันจะมีส่วนที่แบบว่า เอ่อคนที่ยังไม่ตัดสินใจเนี่ยอีกตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ
ครับ
นะครับ
ืม
อืมก็แล้วแล้วแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือคนที่ยังไม่ไม่ตัดสินใจเลือกตั้งก็อีก
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
มันก็อ่าตรงนี้มันมันจะเป็นแลนสไลด์ได้ในช่วงสองสัปดาห์สุดท้ายเนาะ
อืม
ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับ
อืม
นโยบายหรือวัฒกรรมของแต่ละพรรคว่าจะ จะมีเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ของใครเนี่ยจะชิงชิงไหวชิงพริบดีกว่านะครับ
ครับครับแล้ว
ค่ะ
ก็ก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้
แล้วอย่างใน ครับ
ก็อ่าส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ฮะก็คือ
ครับ
อันที่สุดท้ายเนี่ยเขาจะเอ่อ ลงไม้เด็ดเนาะงัดไม้เด็ดออกมาว่าแต่ละพรรคเป็นยังไงครับ
อืม ครับเอะจะพอจะบอกนะครับว่าการสำรวจมาสี่ครั้งเนี่ยไอ้ตัวเลขที่ทางซูเปอร์ทำเนี่ยมันมันจะสะท้อนถึงผลการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นจริงในวันที่แปดกุมภาพันธ์เนี่ยครับ
ครับสะท้อนจริงครับสะท้อนก็แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยมันต้องดูคนคนที่ตัดสินเนี่ยคือ คนที่ลังเลยังไม่เลือก นะครับ
ค่ะ
คนที่ยังไม่เลือกแล้วก็คนที่คนที่ไม่แน่ใจเนี่ยซึ่งตรงนี้เป็นถือว่ากลุ่มใหญ่เหมือนกันอย่างอย่างผลการเลือกตั้งอบตที่ล่าสุดเห็นไหมครับผมก็มีแบบว่า no vote อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับอ่านี่ก็เป็นไปได้นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ ทุกคนก็เข้าถึงสื่อหมด ใช่ไหมครับทุกคนดูได้หมดฉะนั้นการเลือกหรือไม่เลือกเนี่ยเขาตัดสินใจได้เองครับ
อืม ครับ
อันนี้อันนี้เป็นตัวแปรครับ
แล้วแล้วอย่างนี้ อาอาจารย์แล้วอย่างนี้จะมีการสำรวจอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่ครับของซูเปอร์โพลครับ
ก็ก็มีทุกอาทิตย์นะครับเพราะว่าจนกว่าจะถึงอาทิตย์สุดท้ายที่ไม่ไม่สามารถเอ่อโหวตได้ตามกฎหมาย
ครับ
ครับ
อืม
อืม อาจารย์คิดว่าเสียง
ครับ
เอ่อ ส ส่วนใหญ่ที่เราสัมภาษณ์เนี่ยค่ะอาจารย์ ช่วงวัยอายุประมาณเท่าไหร่อะคะ
ช่วงช่วงวัยเนี่ยก็คืออย่างอย่างอย่างที่บอกเราต้องแบ่งเป็นตอนนี้เนาะเอ่อช่วงวัยเนี่ยก็เป็น
หรือหรือคละเคล้า
Gen X Gen Y เนี่ยเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งอย่างที่อ่าก็ก็เป็นสองสองกลุ่มเนี่ยที่เป็น เป็นเป้าหมายเพราะว่าเป็นแกนหลักของ ประชาชนประเทศไทยอยู่แล้วอยู่ในแกน X ไอ้ Gen X Gen Y ครับ
ครับ
ซึ่ง
อืม
อืม
ซึ่งคนรุ่นใหม่เองนี่ยังยังน้อยครับ
ครับ
Gen เอ่อครับ
ค่ะ เอ่อ อาจารย์แล้วพออย่างผลออกมาเนี่ย พรรคส้มเนี่ยไปเป็นอันดับที่สามเนี่ยอาจารย์ทัวร์ลงบ้างไหมคะ
ก็ก็มันผลตามนั้นจริงๆเราก็ไม่ได้ไบแอดนะครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
<laughs> ก็คือ ใช่เราไม่ได้ไบแอดเพราะว่าผลของอย่างที่บอกว่าเราเรามี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันไม่แน่ใจซึ่งเขาอาจจะเลือกส้มหรือเลือกแดงเลือกน้ำเงินก็แล้วแต่นั้นครับ
อืม
ครับ
ยังเผื่อ เผื่อเผื่อเผื่ออนาคตไว้ก่อน
อืมซึ่งซึ่งเลือกตั้งคราวที่แล้ว
ค่ะ
อาคราวที่แล้วเนี่ยเราก็ยัง อะไรนะเรายังสนับสนุนบอกว่าพรรคส้มเนี่ยได้เกินได้เกินสิบล้านเราก็เราก็ให้ตามนั้นตามจริงอะครับ
ครับ
อืม
อืม อาอาอาจารย์ในฐานะที่ทำทำโพลเนี่ยแล้วก็เก็บข้อมูลมา อาจารย์มองภาพของการจัดตั้งรัฐบาลหลังเลือกตั้งเนี่ยเอาเอาง่ายๆก่อน แต่ละแต่ละพรรคเนี่ยได้เก้าอี้ประมาณเท่าไหร่อาจารย์พอจะประเมินได้ไหมฮะอย่างพรรคหนึ่งพรรคสองพรรคสามในจากโพลของอาจารย์เนี่ยครับ
ตอนตอนนี้ปัญหาก็คือว่า มัน ก็คือเราเอาเขาเขาไม่เอาเราอะไรเงี้ยผมว่ามันก็มันก็ยากอยู่ที่จะ
ครับ
คำนวณได้อย่างที่บอกว่า มันเป็นโอกาสของพรรคเล็กๆเหมือนกันที่จะเข้ามานะครับเพราะ
ครับ
อืม
อืม
เพราะดูแล้วเนี่ยพรรคใหญ่เนี่ยก็มีการ มีการไม่จับมือกันแล้วอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ตอนนี้
อืม
จะถ้าจะให้ลงตัวจะให้ตามที่บอกว่าสัดส่วนเลยเนี่ยผมว่ายังยากอยู่ในตอนนี้ณตอนนี้เพราะว่าอย่างที่อ่าแต่แต่ถ้ามองอย่างที่บอกว่า
อ๋อครับ
ใครได้ที่หนึ่งเนี่ยก็จัดตั้งเนี่ยมันก็จะเห็นอยู่แล้วว่าใครบ้างอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
อืม
อืม
อืมครับ
อาจารย์คิดว่าจะมีปัจจัยอะไรให้มีการเปลี่ยนแปลง ในช่วงท้ายๆนับจากนี้บ้างไหมคะอาจารย์
ก็ก็ขึ้นอยู่กับปราศรัยครั้งใหญ่อะครับว่าในในอาทิตย์สุดท้ายว่าจะออกมาเป็นแบบไหนดีเบตมันของใครดีกว่าอย่างที่บอกว่ายังบางพรรคเนี่ยที่แบบพูดผิดไปนิดนึงเนี่ยคะแนนตกเลยนะครับ
ค่ะ
ครับอืม
อื ม
นะ
อืม
ของ
ครับก็ก็อย่างที่บอกว่ามันใช่ใช่เราก็ไม่บอกว่าพรรคไหนนะเพียงแต่ว่า
ค่ะ
มันขึ้นอยู่ว่าตอนนี้สื่อมันเร็วพูดผิดเอ่อพูดผิดนิดนึงเนี่ยมันว่อนไปทางเน็ตทันทีอะครับ
ครับ
ถ้าเทียบกับการทำโพลสำรวจเมื่อปี เมื่อการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์เห็นความต่างอะไรกับครั้งนี้บ้างคะ
ก็จริงๆต่างก็คืออย่างที่บอกว่า ทุกคนเนี่ยก็เฝ้าดูนะฮะเฝ้าดูว่า ใครจริงใจกับ กับตนบ้างเนาะกับกับคนเลือกตั้งบ้างอย่างที่บอกว่าอันนี้เป็นเป็นส่วนหนึ่งครับอย่างที่บอกว่า
ครับ
นโยบายหรือการกระทำหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่แต่ละพรรคเนี่ย พูดไปแล้วเนี่ยทำจริงหรือเปล่า
ครับ
นะครับอันนี้นี่มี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 ผลนะฮะมีผลกระทบเนี่ยที่ที่ทำให้เกิดลังเลเนี่ยอีก
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
มันมันมันผลมาจากตรงนี้ครับ
ครับ
เอ่อเพราะว่าบางพรรครับปากแล้วก็ไม่ทำนะครับหรือบางพรรคก็แบบ เอ่ออะไรนะมีแต่นโยบายแต่ทำไม่ได้อะไรเงี้ยหลายๆอย่างนะครับซึ่งซึ่ง
ครับ
เดี๋ยวนี้สื่อมันเยอะนะครับทุกคนก็เขาเรียกอะไรนะจับผิดได้กันหมด
ครับ
นะครับ
อืม
อาจารย์อยากจะ
อืม
อยากจะ เอ่อ ไหนๆเราก็ทำโพลเนี่ยนะอาจารย์ เอ่อ มีคำแนะนำอะไรสำหรับการตัดสินใจจะไปเลือกใครสักคนเนี่ยอาจารย์ ขอคำแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
เมื่อกี้ผมที่ยกตัวอย่างเลยครับว่า ตอนนี้เหมือนเรือล่มนะครับ
ครับ
ตอนนี้ใครแก้ปัญหาเรื่องที่ใกล้ตัวมากที่สุดเนี่ย จะชนะตรงการเลือกตั้งครั้งนี้
เรื่องใกล้ตัวอืม
อืม
เรื่องใกล้ตัวที่สุดเพราะว่าอย่างที่บอกว่าปัญหาตรงนี้รุมเร้าเยอะไปหมด ถ้าเป็นนโยบายแก้ไขระยะระยะยาวเนี่ย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งปีสามปีห้าปีเนี่ยผมว่ายากเพราะว่า ผลนะไม่ได้ทันทีนะครับถ้านโยบายไหนที่ออกมาแล้วก็โดนใจเนี่ยแล้วก็ตอบโจทย์โจทย์ผู้เลือกตั้งเนี่ยผมว่าจะได้ตรงนี้อันนี้อันนี้ดูจากผมก็มีการประเมินดูเหมือนกันนะฮะว่า
ครับ ครับ
ทีมไหนเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับ
อย่างที่บอกว่าการแก้แก้ไขปากท้องเนี่ยอย่างที่บอกว่าพรรคทุนนิยมหลายพรรคเนี่ยที่เติมเงินไปในในระบบเนี่ยหมายถึงว่า ใช้นโยบาย แก้หนี้ หรือว่าการที่ให้เงินมากขึ้นหรือ แรงเพิ่มเงินเดือนอะไรพวกนี้ นะครับตรงนี้มันเหมือนกับที่เมื่อกี้ผมบอกอะว่าเหมือนคนอยู่ในทะเลกำลังจมน้ำแต่โยน ทั้งห่วงยางท่อนไม้ หรืออาหารอะไรเงี้ยเขาจะได้ผลหรือเปล่าเนี่ย ก็ก็แล้วแต่ว่า คนเลือกอาจจะพิจารณาเอง นะครับกับอีกอีกส่วนหนึ่งอ่ะจะมีส่วนหนึ่งก็คือหมายถึงว่าถ้าแก้ปัญหาคือเอาเรือมารับเลยเขาก็ไม่ต้องมาเอ่อต้องมาลอยคออยู่เพราะอย่างที่บอกว่า
ครับ
ตอนที่จมน้ำอยู่ก็จะหมดแรงก็ได้ถูกไหมครับ
ครับ
หรือหรือเอ่ออะไรนะ ถ้าเป็นไททานิกก็คือ หนาวตายอะไรเงี้ยซึ่งอาจจะแก้ปัญหาระยะสั้นไม่ได้ต้องใช้ปัญหาระยะกลาง นะครับเอาเรือมารับก็จบเลย
ครับ
นะครับ
อืม
กับอีกอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นแก้ปัญหาคือว่า แก้ทำยังไงให้เรือไม่ชนแล้วไม่จมหรือมาสอนให้คนว่ายน้ำเป็นอะไรพวกนี้มันเป็นระยะยาวซึ่ง มันไม่ตอบโจทย์จริงๆ
อืมคืออาจารย์มองว่าถ้าเกิดพรรคไหนที่มันแก้ปัญหาเรื่องใกล้ตัวได้แล้วก็ระยะสั้นเนี่ยจะมีสิทธิ์ได้คะแนนเสียง ในครั้งนี้
มากครับ
มากกว่า
มาก
พรรคที่วางแผนระยะยาว
อืม
ที่พูดถึงนโยบายที่อาจจะจับต้องยากขึ้น
ใช่
อืม
อะไรอย่างนั้นถูกไหมฮะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ อาจารย์ถามนิดนึงเป็นคำถามเพิ่มเติมแล้วกันในเรื่องของประชามติโหวตโนไม่โหวตโนนี่ทางซูเปอร์โพลนี่ได้เก็บรวบรวมข้อมูลได้ไหมครับ
อืม
ก็อย่าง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 ที่บอกว่าอันนี้เป็นเรื่องใหม่เพิ่งเพิ่งเลือกตั้งล่าสุดที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวคงทั้งครั้งต่อไปเนี่ยเราอาจจะต้องพิจารณาตรงนี้แต่อย่างที่บอกว่าในตรงที่เราเก็บมาเนี่ยมันมีแบบไม่แน่ใจเนี่ยออกมาเหมือนกันซึ่งไม่แน่ใจตรงนั้นนะก็เหมือนกันนะโหวตโนเหมือนกันนะครับ
ครับ อืม
หรือหรือไม่ไปเลือกตั้งเนี่ยซึ่งเยอะอยู่เหมือนกันอย่างนี้บอกว่า ขนาด ที่ทำโพลออกมาเนี่ย
ครับ
เออมันก็ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะที่ที่ยังไม่แน่ใจเนี่ยลังเล
ครับ
นะครับ
อืม
ถ้าเปรียบเทียบเหมือนสหรัฐเนี่ยก็คือ swing state นะครับ
ครับ
เออก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเลือกซ้ายขวา เอ่อหรือไปตรงกลางอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เอ่ออย่างที่บอกจะเลือกเอาเอา ถอนก่อนไม้ดีหรือว่าจะรอเรือหรือว่าจะ เอ่อ จะจะอะไรนะรอเอ่อคอปเตอร์หรืออะไรเงี้ย นะครับก็ต้องก็ต้องก็ต้องพิจารณาอยู่แต่อย่างที่บอกว่าเขากำลังจะจมน้ำอะทำยังไงครับ
อืม ครับ ครับ ครับ
ขอนไม้มาก่อนก็ต้องเกาะขอนไม้
อ่ะอาจารย์ผมนิดนึงเพลินผมฟังแล้วผมยังจับประเด็นไม่ถูกนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของอาจารย์เนี่ยคือไม่แน่ใจลังเลแล้วก็มี
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ไปเลือกตั้งถูกไหมตัวเลขที่อาจารย์พูดมา
ถูกครับ ถูกครับเพราะว่าตั้งเอ่อที่ออกมาเนี่ยคือไปเลือกตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็ก็คือจาก
ครับ
สี่สิบ ล้านคน
ครับ
เอ่อจาก ห้าสิบ ล้านคนเนี่ยไปเลือก สี่สิบ ประมาณ สี่สิบ ล้านเนาะ
ครับ
ก็หายไป สิบ ล้านก็คือยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วถูกไหมครับ
อืมฮะ
แต่ใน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  สี่สิบ ล้านเนี่ยลังเลอีก เอ่อสิบกว่าล้านคนเนี่ยมันก็
อืม
<laughs> มันก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกอย่างนั้นนะครับ
ครับอ๋อ โอเค
ครับนะครับก็คืออืมฉะนั้นตอนนี้ที่ตัดสินใจไปแล้วเนี่ยมีประมาณ
อืม
ก็ ก็ประมาณสาม สามสิบ เอ่อประมาณสามสิบล้านคนเนาะสามสิบประมาณนั้นน่ะยี่สิบกว่าสามสิบล้านคน
ครับ อืม ครับ
ที่เลือกพรรคแน่นอนนะครับ
อืม
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยก็ยังมีเปลี่ยนได้อย่างนี้บอกว่าขึ้นอยู่กับช่วงสุดท้ายนะครับว่า
ครับ
จะจะออกมาเป็นแบบไหน
อืมครับคือในโทของอาจารย์เนี่ยไอ้สามสิบล้านคนเนี่ยคะแนนนำคือพรรคภูมิใจไทยอันดับสองคือพรรคเพื่อไทยอันดับสามคือพรรคประชาชนนี่ถูกเข้าใจถูกใช่ไหมฮะ
ถูกครับ ถูกครับถูกครับ
โอเคครับอืม
แล้วยังเป็นอย่างนี้ในทุกครั้งของการสำรวจใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ครับตอนนี้ยังเป็นแบบนี้เดี๋ยวลองดูว่าในช่วง
อืม
สองสามอาทิตย์สุดท้ายเนี่ย เราจะเป็นยังไงนะครับ
ครับ
ครับเราเราเราจะทำเป็นทุกอาทิตย์ครับ
อาจารย์คะ ไอ้เรื่องแก้รัฐธรรมนูญนี่มีการสำรวจกันด้วยไหมคะ
อ๋อตอนนี้ยังเลยครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเอ่ออันนี้มันอย่างที่บอกว่ามันมันมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจตรงนั้นตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงก็ตามเนี่ยเดี๋ยวต้องพิจารณาอีกทีหนึ่งว่า
อา ค่ะ
ครับ
จะจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ
ได้ค่ะอาจารย์
อืม
เพราะเพราะตอนนี้อย่างที่บอกประชาชนยังไม่ค่อยรู้เรื่องเรื่องแก้ไขเลยนะครับ
อา
ครับ
ค่ะค่ะ
นั่นแหละครับ
ค่ะ
อืมอันนี้คือปัญหาเนาะ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์
<laughs> อันนี้คือปัญหา
ค่ะเข้าใจเข้าใจ เดี๋ยวมีโพลครั้งล่าสุดเนี่ยอาจจะเรียนเชิญอาจารย์มาคุยกันอีกทีนะคะอาจารย์คะ
ได้ครับได้ครับยินดีเลยครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
อาจารย์
สวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์ชาญวิทย์อริยาวรนันท์นะคะ รักษาการผู้อำนวยการซูเปอร์โพลค่ะ
ก็คือโพลของอาจารย์จะแตกต่างจากทาง
ต่างมากค่ะ
ดุสิตกับกับทางนิด้านะคือโพลของอาจารย์เนี่ย
อืม ใช่
ตัวเลขพรรคอันดับหนึ่งคือพรรคภูมิใจไทยนะฮะ
ค่ะ
อันดับสองเนี่ยคือพรรคเพื่อไทย
อืม
อันดับสามคือพรรคประชาชนนะครับแล้วก็ คือมีตัวเลขแบบ
แล้วต่างกันเยอะนะ
คือเห็นตัวเลขกันเนี่ยครั้งที่สามเป็นเก้าล้านกว่าคนแล้วต่างเยอะแต่ผมไม่รู้ว่ากลุ่มตัวอย่างของทางซูเปอร์โพลนิด้าโพลหรือดุสิตโพลเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรวิธีการจัดเก็บแตกต่างกันอย่างไรแต่ว่าแน่นอนว่า
ใช่ อืม
ทุกโพลเนี่ยมันเป็นการสะท้อนคะแนนกระแสเบื้องต้นนะฮะซึ่ง พรรคที่คะแนนตามอยู่ก็ต้องไปแก้ไขนะเห็นว่าตัวเองคะแนนตามนะฮะ
แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยโพลจะออกมาไม่ค่อยต่างนะ อย่างนิด้าโพลเนี่ยจะเป็นภูมิใจไทยกับประชาชนจะขี่ๆกันอยู่
ครับ
อาจจะสลับกันใครนำใครตามเพื่อไทยอันดับสาม
คี
แต่อันนี้ของอาจารย์ซูเปอร์โพลเนี่ยนะคะ พรรคประชาชนอยู่อันดับสามแล้วคะแนนแบบครึ่งๆอะนะคุณก้องห่างห่างหายไปเยอะเลยนะคะ
ห่างครึ่งๆเลย เอออันนี้เราก็ต้องติดตามดูว่า
อืม
ผลออกมาแท้จริงจะเป็นอย่างไรนะฮะ
ค่ะ